Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน
หัวข้อในวันนี้คือคำที่ใช้สระ ish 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 ไปดูกันเลย ทบทวนการออกเสียงตัว i ก่อนค่ะ ตัว i ตัวเดียวเมื่ออยู่ในคำศัพท์จะออกเสียงเป็นสระเสียงสั้น เสียงอิ เป็นสระอิ เมื่อมีตัวสะกดมาต่อท้าย ก็จะออกเสียงสระอิตามด้วยเสียงตัวสะกดนั้น ซึ่งในคลิปนี้ตัวสะกดของเราพิเศษค่ะ เพราะว่าเป็นเสียงที่ต้องมีพยัญชนะมาคู่กันถึง 2 ตัว นั่นก็คือเสียงตัว sh ปกติแล้วถ้าสองตัวนี้อยู่แยกกัน ตัว s จะออกเสียง s ส่วนตัว h จะออกเสียง h แต่เมื่อสองตัวนี้มารวมกัน เสียงของเขาจะเหลือเพียงแค่หนึ่งเสียงนะคะ นั่นคือเสียง ช เทียบกับภาษาไทยคือ ช ชอช้าง เพราะฉะนั้น I บวกกับ sh หรือ i บวกกับ ช ก็จะรวมกันเป็นเสียงสระ ish ish การสะกดคำของเราก็ง่ายมากๆ ก่อนอื่นเลย เราจะต้องดูว่าพยัญชนะต้นที่มาอยู่ข้างหน้านั้นคือเสียงอะไร ให้ออกเสียงนั้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระ ish ยกตัวอย่างเช่นคำนี้ พยัญชนะต้นของเราคือตัว F ตัว F ออกเสียง f f บวกกับเสียง ish หรือ ish เมื่อเอาเสียงมารวมกันก็จะเป็น f ish fish fish ที่มีความหมายว่าปลานั่นเอง การออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษจะต้องมีเสียงลงท้าย ตัวอักษรไหนที่เป็นตัวสะกดลงท้ายก็จะต้องออกเสียงให้ชัดเจน แล้วตัว sh นะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเราไม่ออกเสียง หรือออกเสียงไม่ชัด บางทีคนที่ฟังก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเรากำลังหมายถึงคำศัพท์คำไหนอยู่กันแน่ เพราะฉะนั้นเราลองมาออกเสียงชให้ชัดเจนกันดูค่ะ ไปดูตัวอย่างคำศัพท์กันเลย W W W ish which which ปรารถนา F F ish fish fish ปลา D D D itch ditch ditch จาน อาหาร Polish polish ขัดให้ขึ้นเงา Relish relish เพลิดเพลิน Vanish vanish อันตรธาน หายไป Switch switch เกิดเสียงดังเฟี้ยว เสียงหวด English English ภาษาอังกฤษ Finish finish เสร็จ Punish punish ทำโทษ Jellyfish jellyfish แมงกะพรุน Lavish lavish ฟุ่มเฟือย Accomplish accomplish ทำสำเร็จ Establish establish สร้าง สถาปนา ก่อตั้ง Flourish flourish เจริญรุ่งเรือง Distinguish distinguish จำแนก แยกแยะ Selfish selfish เห็นแก่ตัว Childish childish อ่อนต่อโลก ทำตัวเหมือนเด็ก Foolish foolish โง่ Stylish, stylish ทันสมัย Ghoulish, ghoulish น่าเกลียดน่ากลัว และนี่ก็คือตัวอย่างคำศัพท์ที่ใช้สระ ish ish ออกเสียง ish สังเกตได้ว่า ish จะไปอยู่ในคำศัพท์ที่มีหลายพยางค์นะคะ แล้วก็มักจะไปลงท้ายคำศัพท์ด้วย เพื่อนๆเห็นคำศัพท์คำไหนที่ใช้สระ ish อยู่ด้วย ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ